สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางสูตรคำนวณหลัก ร้อยบนตัวเดียวครับสถิติ เดินดีต่อเนื่องวันล่าสุดผ่านมาครับสูตรนี้ คำนวณเลขเก้าครับออกเก้าเจ็ดสองครับ ใครสนใจแนวทางสูตรนี้มาดูกันครับ ในงวดแรกครับสูตรได้เลขแปดครับออกแปดหกห้าครับ ถัดมาครับได้เลขสามครับออกสามห้าหกครับ ถัดมาครับ ได้เลขหกออกหกสี่หกครับ ถัดมาครับ ได้เลขเก้าครับออกเก้าเจ็ดแปด ถัดมาได้เลขหกครับออกหกเก้าหก ถัดมาครับงวดที่ หก ได้เลขแปดออกแปดเก้าแปดครับ ถัดมางวดที่เจ็ด ได้เลขหนึ่งครับออกหนึ่งสี่ห้าครับ ถัดมางวดที่แปดครับได้เลขสองออกสองห้าสองครับ ถัดมางวดที่เก้าครับได้เลขแปดครับออกแปดเก้าห้าครับ งวดที่สิบได้เลขเจ็ด งวดที่สิบออก เจ็ดศูนย์หก งวดที่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนาะออกเก้าเจ็ดสองสูตรนี้ได้เก้าครับเข้าหลักร้อย สิบเอ็ดงวดติดนะครับ วิธีคิดสำหรับแนวทางสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรคำนวณหาหลักร้อยแบบตัวเดียวนะครับผมจะ ย้อนไปให้ดู ในงวดที่ออกแปดเก้าห้านะครับ ซึ่งในงวดนั้นนะครับ สูตรได้เลขแปดนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจแนวทางสูตรนี้มาคำนวณด่วนครับ งวดที่ออกแปดเก้าห้าเป็นของงวดวันที่สิบหกธันวาคมครับ ซึ่งเราจะใช้ข้อมูลของงวดวันที่หนึ่งธันวา จะมาเป็นตัวตั้งคำนวณนะครับเพื่อจะคำนวณหาผลลัพธ์ ของงวดนี้นะครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับ สูตรใช้ตำแหน่งหลัก หลักแสนบวกกันสี่ครั้งครับ สูตรใช้ตำแหน่งหลักสิบแรก ใช้หลักหน่วยแรกคูณสาม หรือนำหลักหน่วยแรกบวกกันสามครั้งนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักร้อยสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งใช้ตำแหน่งหลักร้อยครั้งที่สองบวกกันสองครั้ง ใช้หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองครับใช้หลักสิบหลักหน่วย ครั้งที่สามใช้หลักสิบครั้งที่สี่คูณสาม นำไปบวกด้วยเลขคงที่คือแปดครับ ท่านผู้ชมมาลองคำนวณดูครับ นำหกบวกสองได้เท่าแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่บวกหก เป็นยี่สิบ ยี่สิบห้าบวกหกเป็นสามสิบ สามหกบวกแปด สี่สิบสี่ บวกเก้าครับ ห้าสิบสาม ห้าสิบหกบวกเจ็ด หกสิบสามบวกเจ็ดเป็น เจ็ดสิบแปด งวดที่เก้าในงวด นั้นนะครับสูตร ได้เลขแปดนะครับ ผล สามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่ง ออกแปดเก้าห้าครับ แปดเข้าที่หลักร้อยครับในงวดที่เก้านะครับ ถัดมาครับ งวดที่สิบนะครับงวดที่สิบจะเป็นงวดนี้ครับออกเจ็ดศูนย์หกนะครับ เราจะนำข้อมูลของงวดนี้ นะจะมาเป็นตัวตั้งคำนวณนะครับเพื่อจะคำนวณหาผลลัพธ์ ของงวดที่ออกเจ็ดศูนย์หกกันนะครับ สูตรใช้หลักแสนคูณสี่ครับใช้หลักสิบล้านใช้หลักหน่วยล้านคูณสามใช้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ใช้หลักร้อยครั้งที่ สองคูณสองครับใช้หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองใช้หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สามใช้หลักสิบครั้งที่สี่ คูณสาม บวกแปดคงที่อีกครั้งครับ ท่านผู้ชมมาลองคำนวณดูครับในงวดที่สิบนะครับ งวดนั้นนะครับ สูได้เลขเจ็ด จริงหรือเปล่าเนาะ นี่จะเป็นวิธีคิดนะครับ วิธีคิดตัวอย่างงวดที่สิบนะครับ ลองคำนวณตามมาเลยครับ ตัวแรกที่ได้ นะครับเอาชุด อ่า นำแปดบวกห้านะครับ ได้สิบสามนะครับใช้ตัวท้ายนะครับได้สาม สามบวกเป็นเก้า บวกสี่ สิบสาม สิบหก สิบ เจ็ด สิบเก้า ยี่สิบหก สามสอง สามสิบสาม สามเจ็ด สามเก้า สี่เจ็ด นะครับใช้ตัวท้ายนะครับ ได้เลขเจ็ดนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรคำนวณหลักร้อยตัวเดียวเนาะ ชั้นตัวเดียวที่ได้คือเลขเจ็ดนะครับวันนี้ออกเจ็ดศูนย์หก ต่อมาครับสถิติงวดที่ สิบเอ็ดที่ผ่านมา สูตรได้เลขเก้าครับออกเก้าเจ็ดสอง เรามาลองคำนวณดูครับว่าสูตรนี้ได้เก้าจริงไหม สูตรใช้หลักแสนคูณสี่ครับใช้หลักสิบล้านใช้หลักหน่วยล้านคูณสามใช้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งใช้หลักร้อยครั้งที่สองคูณสองใช้หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองใช้หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สามใช้หลักสิบครั้งที่สี่คูณสาม บวกแปดคงที่ครับ ท่านผู้ชมลองคำนวณตามนะครับอันนี้จะเป็นวิธีคิดตัวอย่างงวดที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับ ตามสูตรแล้วจะได้เก้าครับเด่นหลักร้อยตัวเดียวงวดล่าสุดมาออกเก้าเจ็ดสองนะครับ สูตรนี้สถิติเข้ามาสิบเอ็ดงวดติดนะครับ ในคลิปนี้ผมมาคำนวณดูเป็นงวดที่ สิบสองนะครับ เรามาลุ้นกันครับสูตรจะเดินต่ออีกไหมสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วิธีคิดสูตรนี้ใช้หลักแสนคูณสี่ ใช้หลักสิบล้านหน่วยล้านคูณสามใช้หลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งใช้หลักร้อยครั้งที่สองคูณสองครับใช้หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองใช้หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สามใช้หลักสิบครั้งที่สี่คูณสามบวกด้วยแปดคงที่ครั้งครับ นำสองบวกหกเป็นแปดบวกสองเป็นสิบ สิบเก้าบวกเก้าครับ ยี่สิบแปดบวกสามสี่สามห้าสี่สิบสี่สิบหก สี่แปดห้าสิบหกบวกแปดคงที่ หกสิบสี่ ใช้ตัวท้าย วันนี้เด่นสี่ครับ หากชอบตัวเลขที่ได้จากแนวทางสูตรนี้แคปภาพจอไว้เลยนะครับ สูตรนี้ผมนำมาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบผ่านนะครับ วันนี้ตามสูตรแล้วได้เลขสี่ครับ จะมาไหมเราลุ้นกันครับ แนวทางคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ